าการจับภาพพระพุทธรูปหเห็นภาพพระพุทธรูปก็ดีนึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ตามการรู้ลมให้ใจเขาออกก็ตามการภาวนาก็ตามถ้าหยุดอยู่เพียงแค่นี้เป็นแค่แค่ระง,งับดีวชัโวคราวยังไม่ใช่การตัดก,กิเลสเพราะยังถือว่าเป็นสมถภาวนา ให้ถามว่าการนึกถึงพระพานแบรลมโศสดในพุทธศาสนาก็ถูกแต่การนึกถึงแต่เราไม่ก้าวเข้าไปหานิพานให้เร็วเข้าการใช้อารมณ์เป็นสมถะภาวนาเป็นปกติถ้าใช้ไปใช้ไปจนทั้งจิตชิงฌานสมาบัติปัญญาก็เริ่มเกิดเมื่อปัญญาเริ่มเกิดก็ก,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 ก็อาจจะใช้อารมณ์วิัสสนาญา่เข้ามาด้วย แต่ก็ยังเป็นทางอ้อมไม่ตรงนิพพานถ้าถามว่าจะไปถึงไหมก็ต้องตอบว่าไปถึงแต่ช้าถ้าเราต้องการจะให้เร็วกว่านั้นเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคนที่จะไปนิพพานได้ก็ต้องตัดราคะความรักหรือว่าโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ตอนี้เราเวลาจิตไปสมาธิหันปาตัดโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงอย่างนี้ถ้าเราตัดไม่เป็นก็ยังช้าอยู่มากถ้าจะให้เร็วทำใจเข้าถึงนิพพานจริงๆเข้าถึงมากเข้าถึงน้อยมีขั้นมีตอนการจะเข้าถึงนิพพานจริงๆก็มีแปดอันดับหนึ่ง พระโสดาปฏิมักสองพระโสดาปฏิผลแลวก็สาพระสีธาคามีมักสี่พระสีธาคามีผลห้าอนาคามีมักหกอนาคามีผลเจ็ดอรหัตมักแปดอรหัตผลดังนั้นการปฏิบัติจริงๆต้องเข้าหาสัญญอดเพื่อเดินตามอันดับ ตั้งแต่ปะโสดาปฏิมาขึ้นไปจนถึงไปถ,ถ,ถึงอราาัตผลวิธีปฏิบัติขั้นต้นก็เหมือนกันคืออันดับแรกรู้ลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจเข้าออกที่ทิ้งไม่ได้ทุกกองกรรมฐานถือว่าเป็นครูใหญ่เป็นกรรมฐานใหญ่อันดับแรกแต้องรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ต่อไปนั้นก็ภาวนาตามจะภาวนาว่นนิพพานนังก็ได้นิพพานาสุขขันธ์ก็ได้แต่การภาวนาแบบไหนก็ทำใจตามใจเราชอบที่มันไม่เหนื่อยทำในลักษณะที่มีความสุขไม่มีความทุกข์ร่างกายไม่เหนื่อย หลังจากนั้นจิอย่างนี้ไปการควบคุมอารมณ์ให้ทรงไปสมาธิเพราะการที่จิตมีสมาธิตั้งมั่นเป็นเบื้องแรกของการเจริญกรรมฐานทุกกองเป็นการแรงงับนิวรนห้าประการไปชั่วคราวเพราะว่าในขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้คำภาวนาเห็นภาพประุทธรูปภาพอย่างทรงอยู่เวลานั้นนิวอนระง,งับ การสังเกตภาพสังเกตภาพ,พรูปในดีแต่ว่าถ้าภาพ,พรูปเรือนหายไปแสดงว่านิวรณ์กำเริบเราก็ลืมตาดูภาพพุทธรูปใหม่ตั้งใจจําใหม่นึกถึงใหม่ต่อไปแต่นี้เมื่อจิตของเราเข้าไปสมาธิบ้างตามสมควรก็ไม่ได้เกณฑ์ทึงฌานสมาบัติพอมีอารมณ์เริ่มเป็นสุข ก็ต้องหันไปจับอารมณ์ของว่าโสดาบันเข้ามาใช้การใช้อารมณ์าโสดาบัคขั้งแรกในเมื่อเรายังไม่เป็นพระโสดาปฏิผลท่านเรียกว่าโสดาปฏิมักเพื่อจะหมายความกําลังเดินเข้าไปหาพระโสดาปฏิผลหรือว่าเป็นทางเข้าถึงความเป็นพระโสดาปฏิผลอารมณ์ขขงว่าโสดาไปพระโสดาไปยังไง อารมณ์โสนดาก็คือหนึ่งสกายยทิฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันดับแรกใช้ปัญญาไม่สูงก็มีความรู้สึกว่าร่างกายกับเราที่มันต้องแยกกันคือในเมื่อถึงที่สุดอายุข,ของมันมันก็ตาย มันก็ตายเราจิตใจของเราเรือทิศมาในกายของเราก็ไปสู่ภพสู่ชาติต่อไปตามกําลังระบุข้องบาปก็มาสรุปแล้วอันดับแรกก็มีความรู้สึกว่าเราต้องตายคําว่าเราต้องตายมารวมกันเกินไปว่าร่างกายนี้ต้องตายแต่ว่าเราคือจิตเระอทิศมาในกายจะแยกไปตามกําลังข้องบุญระบาป มาตอนที่สองอารมณ์ขอขพระโสนดาบันตัดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมาพระอริยสงฆ์ให้สิ้นไปใช้กำลังปัญญาพิจารณาความดีของพระเจ้าพระธรรมาพระอริยสงฆ์เมื่อปัญญาเห็นชัดว่าทานดีจริงๆก็มีความยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ มีอารมณ์ไม่เสื่อมคลายในการยอมรับนักขือพระพุทธเจ้าพระธรรมลระพาริยสงฆ์และต่อไปก็ตัดศีละตปรามาสคือว่าการรักษาศีลไม่แน่นอนรักษามั่งไม่รักษามั่ง,งดีบ้างขาดบ้างหมกพรองกันบ้างมั่งอย่างนี้ตัณอ์รมนี้สิ้นไปรักษาศีลให้ไม่คงถาวรด้วยความจริงใจของจิต ไม่เคยมีเราคิดจะละเมิดสินถ้าวาสดาบันศิกทาครามีก็แค่สินห้าในสำหรับคราวาสนะตอนนี้ถ้าหากว่ารับปฏิบัติอย่างนี้ได้ครบถ้วนก็ที่หนึ่งไม่ประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าแก่กว่านี้จึงจะตายหรือถ้าแยางหนุ่มเินสาวก็ไม่เคยคิดว่าวัยกลางคุณหรืวัยแก่เราจะตาย ท่าเป็นวัยกลางคนก็คิดว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่ตายเราต้องแก่จะตายไม่ได้ไม่คิดอย่างนั้นมีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราได้ในวันนี้เสมอเพราะความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายมันอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ก่อนจะตายจะตายเวลาไหนก็ช่างจิตใจของเรายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอน และก็มีอารมณ์คือมีทรงศินบริสุทธิ์แน่นอนมเพระสินห้าพระโสดาบันนี่มีสามขั้นเอกวิชีโกลังโกละสัตตาสตุประมะถ้าทรงศินห้าได้เป็นปโสดาบันขั้นอ่อนที่เรียกว่าสัตตาสตุประมะนี่หมายความว่นยังไม่ถึงที่ผ่านเขา,าโสดาบันนี่แปลว่าพวกเข้าถึงกระแสนี่ผ่านไม่ลงนรกแล้ว ยังต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจชาติเป็นเทวดาหรือพรหมอีกเจชาติสลับกันก็มีเกงขั้นิ่านได้ฉะนั้นท่านเจะทรงได้แค่สินห้าจิตใจไม่ละเอียดนักจะสังเกตดูดีว่าสินห้าเนี่ยบังคับวาจาแค่ไม่พูดปดยังพูดคำหยาบยังพูดส่อเสียดนินทาชาวบ้านยังพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล แต่ว่าถ้าถึงพระโสดาบันทุกอย่างก็อ่อนตัวลงกำลังต่างๆที่ไม่ดีที่เป็นอุศสนความจริงมีกำลังบาปไม่ถึงนรกถ้าไม่ละเมิดสินห้าแต่ก็ทำให้เกิดความหวั่นไหวในใจของคน,นมีกำลังอ่อนตัวลงกล่าวพูดยากทายากเรื่องความชั่วต่อไปถ้าจะเป็นพระโสดาบันขั้นกลางคือสัตตะขัดตรง กำลังใจจะดีขึ้นนั่นคือทรงกำบบสิบแต่ว่าประเถรพระโสดาภขบันขั้นสูงสุดจะมีกำนบสิบเป็นพื้นผานแนบสนิทโดยไม่ต้องระมัดระวังเรื่องกำบดสิบจะทรงตัวจริงๆอย่างนี้เรียกเอกบิชีพระโสดาบันขั้นเอกบ,อบิชีกับรัสกิธาคามีนี้มีกำลังคล้ายคลึงกันมาก สำรับพระสิธ,ธาคามีก็ตัดสโยุตได้สามเหมือนกันแต่ว่าบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงหลงมากความอยากรวยยังมีอยู่แต่ก็ต้มเตี้ยมเตียมทีอารมณ์คิดมีน้อยความโกรธความไม่พอใจมีอยู่แต่ก็มีกําลังเพลียมากความหลงในรูปสวยเสียงพรกตินหอมรสดรอยสัมผัสระหว่างเพศยังมีอยู่แต่ก็มีสภาพเหมือนคนสิ้นแรง มีเมืกันแต่กาลังตกมากกระมวความว่าพระโสดาบานสธิธาค่มีปฏิบัติเหมือนกันแต่จิตละเอียดขึ้นไปอันนี้ก็ขอบรรดาเทพพุทธบริษัทที่เจริญอุปสมานุติกรรมฐานสังเกตด,ดูว่าเรานึกถึงพระนิพพานจริงแหละแต่ว่าเราทำตนเพื่อเข้าสู่ทางพระนิพพานหรือเปล่า นี่ค่ะว,ว่าเราตั้งใจนึกถึงปฏิพานเป็นอารมณ์นึภาวนาว่านิพานาสุขัขังบ้างนิพานานางบ้างอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเราเองจะไม่สามารถทรงอารมณ์ความเป็นระโสดาบันได้ก็ยังถือว่าผู้ยังไม่เข้าเข้าเขตทางที่ไปสู่ะนิพานยังไกลมากต้องหาทานตัดสัญญาณให้ได้สัญญาสาม นี่ต่อไปถ้าเราต้องการเป็นพระ,ะพระอนาคามีก็ดูอนาคามีมักรคก่อนเมื่อกี้ถ้ายังปฏิบัติอยู่ยังไม่ถึงวโสดาปฏิผลก็ถือว่าโสดาปฏิบัตินี่พระอนาคามีมักรคงองอารมณ์อะไรได้อารมณ์แรกคือหนึ่งสกายดิธิที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ซึ่งเป็นองค์พระโสดาบรุทาคามียองทรงตัวแนบสนิทไม่พือนไหวในการในสอนการยอมรับนับถือพระรัตนตรัยแนี่นอนมากทรงตัวในการในสามทรงศินบริสุทธิ์แต่ว่าระโสดาบุสุิทาคามีก็มีศินห้ากันบ้างมีกรมบทสิบกันบ้างพอเริ่มเข้าอนาคามีมักคือว่าผลเนี่ย เราจะ,ระบังคับให้มันเป็นตามกําลังใจเราไม่ได้ต้องเป็นกําลังใจตามกําลังข้องผลจริงๆนั่นคือว่าการปฏิบัติบ่ทรงอารมณ์เป็นพระสธิทาคามีผลอารมณ์บรรเทาความโลภความโกรธความหลงความรักก็บรรเทาและนี้การบรรเทาไหมาบรรเทาจนชินบรรเทาไปบรรเทาไปจิตใจละเอียดลงละเอียดลงในที่สุดอารมณ์ก็เริ่มตัด มีความรู้สึกว่ารงของความรักไม่เป็นเรื่อง <c oughs> ตามที่พระเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกโปิยโตชายเตพยังความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายมาจากความรักก็คิดว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เพราะเรารักเราก็มีความกระมวลมีความหุงแหน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจริญที่เราต้องการเราก็มีทุกจิงเข้ามาหาทางตัดความรักออกจากใจความรักที่มีความล้มไกก็คือความรักทางร่างกายทางรูปไอ้ที่ตัดก็ตัดรูปตัวเดียวถ้าเราไม่รักรูปสุกอ,อย่างทุกอย่างมันก็ไม่รักคนก็มีรูปสัตว์ก็มีรูปไส,ส แนว,วัตถุทั้งหลายต่างๆเคื่องประดับประดานต่างก็มีรูปที่สุดเรารักรูปของอย่างเดียวกันแต่รูปสวยน้อยกว่ากันเราไม่ต้องการเราต้องการรูปที่สวยมากก็รวมความว่าการตัดจริงๆคือตัดรูปตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดกับท่านาเานคนะิยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปแต่กกะพายะนะแต่กับพายะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่พระพุทธเจ้าตรัสคำเดียวท่านภพยยะฟังแล้วบรรลุอรหัตผลพร้อมไปสิวิทายานตอนนี้วิธีตัดในรูปทำไงเรา,เราไม่กำลังบาร,รมีออกกักบท่านภพยะจะฟังอย่างท่านสักกีพังครั้งก็อาจจะไม่มีผลสำหรับเราก็ต้องหาหันหาเข้าไปหากรรมฐานก็สมถะภานวนาอันนี้กำลังข้อนาคามีนี่ต้องทำด้วฌานสี กำลังสูงมากคือยึดกายยิขตาโสติกาสุปรกรรมฐานตานิกรรมบาลน,นี้เข้ามาตั้งเป็นพื้นฐานเป็นอารมณ์แต่การยึดกายยิขตาโนติกาสุปรกรรมฐานนี้เอามาพร้อมกันให้เห็นว่าทุกส่วนของร่างกายของเราก็ดีของคนอื่นก็ดีของส่ก็ตามแม้แต่วัตถุธาตุต่างๆก็ตามมันเต็มเรียความสุขกระโสโครก ร่างกายของคนมีการปฏิบัติมีการบำรุบงบำเลอได้ปลนเปลอได้แต่ถี่ว่าถึงไงก็ตามมันก็ไม่พ้นความสงบรกวัตถุธาตุจะป้องกันระวังรังสียังไงก็ตามมันก็ไม่พ้นความสมบูรกมองเห็นความสงบปรกของร่างกายให้ชัดมองร่างกายคนอื่นอจะเห็นชัดน้อยกว่าร่างกายของเราเห็นว่าในส่วนใดบ้างในร่างกายที่เต็มด้วยความสะอาดไม่มีเลย ต่อไปวิจารณาไปแล้วก็เกิดนิพิทายายความเบื่อหน่ายเห็นทุกอย่างสุกปรกเหมือนกับสุนัขเน่าบ้างเหมือนกับงูเน่าบ้างเกิดความรงเกียจในร่างกายของเราถ้าเกิดความรังเกียจร่างกายของเรามันก็รังรงเกียจร่างกายคนอื่นผลที่สุดเห็นคนก็เหมือนก็เห็นคนเน่าเห็นสัตว์ก็เหมือนเห็นสัตว์เน่าเห็นวัตถุต่างๆเราเห็นไม่ของสุกปบกหมด อารมณ์นิพิทาย,ยานคือความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นก็ตัดอารมณ์รักขึ้นชื่อว่ารูปทุกอย่างอารมณ์ใจเราไม่ติดทั้งนี้ก็ต้องบวกกับกรรมฐานด้วยนะกับพิปัสนายานด้วยว่ารูปร่างของคนก็ดีเขาใส่ของก็ดีวัตถุก,ก็ตามนอกจากมันจะเน่ามันจะเฟะแล้วมันจะสกปรกแล้ว ก็ไม่มีการทรงตัวมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปในทางกลางมีการสลายตัวในสุดในเบื้องวิปัสนาญายอย่างอ่อนแล้วมองไปทีตามรูปก็อริยสัจว่ามันเต็มปไปด้วยความทุกข์มันไม่มีการทรงตัวมันทรงกระปกยังไม่พอมันทําให้เราเกิดทุกทุกอย่างกิจการงานทุกอย่างที่เราต้องทำเพราะทำเพรูปตัวเดียว ต้องหากินพ่อรูปต้องหาของใช้พ่ะรูปต้องสร้างบ้านเรือนพ่อรูปต้องหาหมอใช้ค่ายารักษาโรคพ่ะรูปทั้งหมดมันมาทุกจากรูปหมดในที่สุดอารมณ์ใจแล้วก็ตัดรูปทิ้งไปเด้ขาดด้วยกําลังพระเ,เรียกว่าวิปัสสนาญาณคืออริยสัจหลังจากท่านพระนาคามีนี่เป็นพระนาคามีมรักนะ ถึงไม่ว่าตัดรูปไปไม่จิตเฉยๆไปเบิกขาในรูปก็ยังเป็นเป็นอนาคามีมักอยู่ยังไม่จะผลต่อไปถึงอนาคามีผลก็ต้องเข้าไปตัดโทสะความโกรธจะเรียกว่าปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจไม่ถึงขั้นโกรธแมไม่พอใจนิดหน่อยก็ตัดนั่นก็คือต้องใช้สมถะภาวนาคือพหงวิหารสี่จิตให้มันทรงอารมณ์อยู่หนึ่งเมตตาความรัก จิตมีเมตตาเป็นปกติอารมณ์ร้ายไม่มีมันอาจจะมีแทรกเข้ามาจะต,ตัดมันทัน,นอนาคัยมรรคก็ยังมีอยู่แล้วต่อไปก็จิตมีความสงสารหวังเกื้อกูลให้มีความสุขแทนที่ไปศัตรูแล้วติดจะจิตใต่ความอิจฉารสิยาเห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยจิตวางเฉยได้เมื่อกฎคุ้กรรมขึ้นมาปรากฏขึ้นกับเราหรือกับคนอืน่น ในเมื่อชนใช้พรมิหารสีนี้ครบถ้วนก็ต้องใช้กำลังพระบัาสนาญาณคือว่าอริยศัสัจเขาช่วยบอกาไอ้ความโกรธความไม่พอใจนะั้นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์มันเป็นการสร้างศัตรูมไม่ได้มีประโยชน์ถ้าเขาไปศัตรูกับเราเราไปศัตรูเขาถ้าเราวิ่เข่งฆ่าเขาได้เขาตาย ถ้าเราจะเป็นคนไม่ตายในที่สุดเราก็ต้องเป็นคนตายเบื้องหน้าเหมือนกันมันก็ไม่มีประโยชน์การฆ่าข้าวเขาฆ่าเขามีบาปและสร้างศัตรูหนักในในในโลกนี้ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเราไม่บาปในที่สุดถ้าเราเป็นมิกันจะมีความสุขมากกว่าในที่สุดเห็นว่าความโกรธไม่ดีตัดความโกรธเสียได้อารมณ์ทรงตัวใช้อารมณ์เบรขาเข้าขวางหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมามันเฉยก่อนแล้วก็ต่อต้านด้วยกางเมตตาความรักกรุณาความสงสารในที่สุดกำลังใจก็เยือกเย็นสามารถตัดสัญญอด้วยห้ารายการเมื่อตัดสัญญได้ห้ารายการอย่างนี้เป็นระอนาคามีอย่างนี้เรียกอุปสมานุติกรรมาฐานคือไม่ใช่เป็นนึกถึงนิพพานอย่างเดียวต้องหาทางก้าวข้าไปด้วยแล้วก็ต่อไป ในเมื่อถึงอนาคามีและความจริงก็ของง่ายแล้วจะต,ต้องการไปหรหััน,นี้ไม่ยากการปฏิบัติตั้งแต่บาโสดาบานสีธาคามีอนาคามีนิ่หนักเพราะต้องใช้สมถะภาวนาช่วยอย่างแรงยยาวาโสดาบานสีธาคามี่ความจริงไม่หนักแต่ว่าเมื่อใหม่ๆมันไม่เคยมาก่อนก็หนักพอจะเข้าถึงอนาคามีนิ่หนักมากต้องมีรมทชงรงชาญสี ตอนนี้หากว,ว่าจะเข้าถึงอรหันต์เป็นของไม่ยากใช้ปัญญาล้วนเพราะว่าสมาธินีนทรงตัวมากแล้วคือว่าใช้ปัญญานิดหนึ่งว่ารูปประชาก็ดีอรูปประชายก็ดีดตัสิโยดีห้าเขาเล่าไปรัดไปเลยเวลาจะหมดไม่ใช่ของเลิศประเสริฐมากเกินไปเป็นแค่เป็นกำลังใหญ่เพื่อต่อสู้กิเลสช,ช่วยเวีสนาญาณเท่านั้น เรายังมีรูปประชานและรูปประชานแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้นใช้วัสนายานต่อไปถ้าตอบมาเห็นมานะการถือตัวทัวตนก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์มาสร้างอารมณ์ช่วยแก่เราต่อมาอารมณ์ฟุ้งสงร้างนำคันคิดนนคิดนี่อยากจะไปเกิดที่นั่นอยากเกิดที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์เราต้องการปฏิพันธ์ต่อไปเข้าตัดอวิชชาตัวสุดท้ายใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าร่างว่ามนุษย์สโลก,ก็ดีพมโลกก็ดีเทวโลกก็ดีไม่เป็นินแดนดินแดนที่น่ารัก <c oughs> เพราะเป็นดินแดนที่ทรงตัวไม่นานมนุษย์สโลกนี่มีทรงตัวไม่นานด้วยทุกข์มากด้วย <c oughs> เทวโลกกับพมโลกไม่มีทุกข์แต่ทรงตัวไม่นานเคลื่อนเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานต่อไปในตอนนี้อารมณ์สังขารุปเพคลายายานจะเกิดขึ้น คือเจอทุกสิ่งทุกอย่างหนึงน่งอย่างหนึ่งกรรมรา,าคะความรักระหว่างเพศไม่มีอารมณ์ในใจสองโลภะความโลภไม่มีอารมณ์ในใจสามโทกาาาตาโทสะความโกรธไม่มีอารมณ์ในใจแล้วก็สี่โมหะความหลงไม่มีอารมณ์ในใจจิตวางเฉยมีความเฉยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาธรรมดาของชาวโลกเป็นธรรมดาของผู้มีกิเลส ในเมื่อคนเกิดมาตกภายใต้อนาจกฎขรรรมต้องเป็นอย่างนี้ไม่กันระบรรดาญายโยมบรษิษัทนี่ให้ศึกษาพเพื่อทราบต่อไปก็เป็นลีลาการเจริญมโนมยิทธิมโนมยิทธิแปลว่าบีริทางใจเพื่อวิธีปฏิบัติต้องได้ทิพย์กุยัญก่อนเมื่อได้ทิพย์กุญัญแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้หมด วิธีปฏิบัติขั้นต้นคือบรรดาญาโยมทุกคนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้ไา้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวณนะมะเวลาให้ใจออกภาวนึกภาวนาตามพระทะเวลาที่ให้ใจจริงๆคาืาบรรดาญาโยมทุกคนอย่าบังคับร่างกาย ร่างกายจะให้ใจแรงให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่องเอาจิตเข้าไปรับทราบเมื่อขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นถือว่ามีสมาธิในนา,นา,นาปานุสติถ้ารู้คำภาวนาด้วยถือว่ามีสมาธินาในคำภาวนาวหลังจากนั้นเวทถ้าครูเขาให้กทำอย่างนี้ประมาณสิบนาทีต่อจากนั้นไปก็จะมีคนเขาไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างหน้า เพิ่งทราบว่าคนที่เขาไปนั่งในเขาจะเข้าไปแนะนําเวลานั้นญาติโยมที่ปฏิบัติใหม่ทุกคนเลิกภาวนาหรือว่าถ้ามีคนเข้าไปนั่งขนาทุกคนให้เลิกภาวนาทันทีแล้วก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าใจออกปล่อยใจตามสบายแต่ก็ไม่ใช่ปล่อยใจไปที่อื่นตั้งใจฟังเสียงคนผู้แนะนําผู้แนะนำเขาจะแนะนําในการตักกิเลส ขณะที่ฟังเสียงเขาอยู่ตั้งใจฟังแล้วก,ก็คิดตามไปด้วยกว็ดีเมื่ออารมณ์อารมณ์คล้อยไปตามเขาเวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจาก,กิเลสจิตก็เริ่มสะอาดจากกิเลสเมื่อจิตว่างจิตสะอาดความเป็นทิพย์ก็เริ่มเกิดสําหรับคําว่าทิพยานีขอบอกบรรดาญาโยพุทธบริษัททราบก่อนว่าไม่ใช่ลูกตาทิพย์ไม่ใช่ตาเห็น เป็นอารมณ์ใจทิพท่าตาทิพเขาเรียกทิพเนตรทิพเนตรเนี่ยต้องเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นสมที่ยังมีอย่างพวกเราไม่มีพวกเราได้มีแต่ทิพกุญานคําว่าทิพจุญานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพคือใจทิพเมื่อครูก็เห็นว่าความเป็นทิพเริ่มเกิดเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างให้ถือความรู้สึกขั้งแรกเป็นใหญ่ เพราะความรู้สึกเรั้งแรกที่เป็นทิพแน่แล้วก็ไม่จะไม่ผิดจากความเป็นจริงที่เขาถามก็ถามที่เทวดานางฟ้ารุ่งคมที่่ันมาสงเคราะห์เขาถามว่ามีผู้ใดประโยงนข้างหน้าบ้างมีความรู้สึกตามนั้นไหมถ้ามีความรู้สึกอ็มีให้ตอบทันทีอย่ายั่งตัวไม่ต้องโลัวผิดมันจะไม่ผิดเ้าถามว่าผู้นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกเขาถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามามความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้หากว่าครูก็เห็นว่าตอบถูกมีกําลังใจดีพรอสมควรเขาก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามุนเจีรีสถานคือบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเป็นที่ธรรมจักรงองเทวดารับผมที่ตรงนั้นญาติโยมจะพบพระพุทธเจ้าพระราหันเทวดาครับผมแล้วต่อไปที่ผ่าปฏิผ่านอรินาตรมนดาญาตโยมพุทธบริษัททุกท่านตอนนี้ไปขาทุกคนหันหน้าไปทางพทธรูก ตั้งใจสมาทานศินสมาทานกรรมาทานวันนี้เวลาเลยไีน,นี